เพื่อนๆ คะเพื่อนๆกำลังอยู่กับคุณลุงชุมพลชาวเกาะผู้อำนวยการเขตห้วยขวางค่ะ คุณลุงชุมพลคิดว่าหนังสือเรื่องแก้วจอมแก่นเป็นยังไงบ้างคะ
หนังสือเล่มนี้อะลูก ลุงก็ว่ามันเป็น หนังสือที่ดีที่ เด็กๆเยาวชนควรจะอ่านนะเพราะเป็นบทพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะแล้วก็เป็น ที่ท่านพูดถึงการใช้ชีวิตของท่านในยามเด็ก แล้วก็เป็นเกร็ดความรู้เกร็ด ประสบการณ์จริงๆจากที่ท่านดำรงชีวิตนะฮะ ก็สามารถอ่านแล้วก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยได้
ครับ แล้วแหล่งการเรียนรู้ในเขตห้วยขวางเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อเขตห้วยขวางนะ นอกจากจะมีห้องสมุดที่นี่แล้วนะยังมีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งใหญ่มากเลยเป็นระดับประเทศเลยอาจจะมีกิจกรรมต่างๆให้เด็กและเยาวชนหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามา ชมแล้วก็มาดูนะครับและที่สำคัญนะเรายังมีห้องสมุดการเรียนรู้ที่เนี้ย นะครับตั้งอยู่ในโรงเรียนจันทร์ผุบำเพ็ญถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญ นะครับเป็นห้องสมุดการ์ตูนเชิงอนุรักษ์สมัยการ์ตูนเก่าๆ รุ่นหนูแจ๋วหนูนิดหนูไก่หนูหน่อย นะซึ่งเด็กๆรุ่นเราลูกๆอาจจะยังไม่รู้จักนะเป็นการ์ตูนตั้งแต่ลุงยังตัวเล็กๆอยู่เลย นะครับก็จะได้รู้ประวัติความเป็นมานะครับของวิวัฒนาการของหนังสือ มีการให้ความรู้หนังสือต่างๆความรู้กับเด็กกับเยาวชนมากทีเดียว นะเรามีสามชั้นแล้วก็มีการจัดกิจกรรมอยู่เป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุกเดือนทุกเดือนตามโครงการอ่านกันสนั่นเมืองนะครับก็ เป็นมหานครแห่งการอ่านสำหรับกรุงเทพมหานคร
เป็นเมืองสุขสันต์ใครก็รู้เป็นเมืองหนังสือที่มีความรู้ ที่อยากจะรู้ก็ต้องมาลองดู เพราะแหล่งความรู้มันอยู่ในเมืองไทย ในดินแดนศิวิไลมีอะไรกันมากมาย
ต้นไม้มหาภัย แก้วโชคร้ายจริงๆ ได้มาเที่ยวชายทะเลทั้งทีเกิดขาหัก นี่คุณพ่อลาราชการมาเกือบครบอาทิตย์แล้ว คงจะต้องกลับ แปลว่าแก้วจะต้องอดว่ายน้ำ อดเดินหาหอยเสียบ อดถีบจักรยาน แล้วเมื่อไหร่จะได้มาอีกก็ไม่รู้ เหตุเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้พวกเด็กๆ ยกโขยงกันไปเล่นที่บ้านคุณนายทัศนี คุณนายบ้านข้างๆ ที่มีแม่ครัวเป็นป้าแย้มนั่นแหละ ใกล้ตัวบ้านมีต้นไม้ใหญ่ใบหนา ลูกสีแดงห้อยเต็มไปหมด เมื่อคุณนายเดินออกมาน้องหน่อยผู้สนใจทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวถามขึ้นมาว่า นี่ต้นอะไรฮะ ลูกพลับจ้ะ พลับป่าน่ะ เออ วันนี้อยู่กินบ้านที่บ้านป้าเถอะนะ ทั้งห้าคนนั่นแหละ แล้วคุณนายก็เดินเข้าบ้านไป ลูกพลับ น้องเล็กอุทาน เอื้องเคยเล่าว่าพี่สาวเอาลูกพลับมาฝากจากญี่ปุ่น อร่อยอร่อย พูดแล้วก็สูดปาก เอาอย่างนี้ดีกว่า นี่จะขึ้นไปกับแก้ว น้องหน่อยพี่ไก่ น้องเล็กคอยดูต้นทางนะ ถ้าป้าทัศนีออกมาก็คอยเรียกก็แล้วกัน ต้นพลับนี้ปีนยากไม่ใช่เล่น เพราะไม่มีกิ่งเล็กๆให้เกาะ แถมลำต้นโตและสาก จะเอาขาหนีบไว้อย่างขึ้นต้นมะพร้าวก็ไม่ได้ กว่านิดกับแก้วจะปีนขึ้นไปบนคาคบได้ก็แทบแย่ ลูกพลับอยู่ตรงปลายกิ่งยังหาวิธีไปเก็บไม่ได้ ก็พอดีน้องหน่อยตะโกนขึ้นมาว่า คุณป้าออกมาแล้ว นิดรีบไต่ลงมาจากกิ่ง หย่อนตัวกระโดดลงมา แก้วกระโดดตามแต่พลาดไปหน่อย เลยหล่นแอกลงมา จุกร้องไม่ออก สวัสดีครับ อ่านอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้อ่านมหัศจรรย์กรุ๊ปเลือดบีค่ะ
ครับ แล้วอีกคนล่ะครับ
ครอบครัวตึงหนืดค่ะ
อืมอยากจะถามว่าหนังสือสองเล่มนี้มันให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างครับ
ก็อันนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับคนกรุ๊ปเลือดบีค่ะ
อืมว่ามีลักษณะบุคลิกยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผมคนต่อไปครับ
ก็เป็นปัญหาของครอบครัวตึงหนืด
อืม
ว่ามีปัญหายังไงแก้ยังไง
ครับผม แล้วมาที่นี่ครับมีมุมโปรดบ้างไหมครับ
มีค่ะ อยู่ชั้นสามเป็นมุมห้องสมุดการ์ตูนค่ะ
อืม อืมแล้วหนังสือที่แนะนำอะครับหนังสือที่ตัวเองชอบมาอ่านที่เนี่ยครับ
ก็มหัศจรรย์กรุ๊ปเลือดบีค่ะ
อืมโอเคครับ
แม่ครัวหัวป่า คุณแม่มีความคิดว่าผู้หญิงควรจะรู้จักเรื่องการบ้านการเรือนทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำกับข้าว แต่คุณแม่เองก็ไม่มีเวลาทำเองมากนัก เพราะต้องไปทำงานทุกวัน ที่บ้านรับประทานอาหารง่ายๆ เช่นไข่เจียวแกงจืด วันไหนอยากรับประทานน้ำพริกหรือแกงเผ็ด ก็ไปซื้อมาจากข้างบ้านทีละห้าบาท ก็พอรับประทานกันห้าคน ส่วนข้าวก็ไม่ยุ่งยากอะไร เพราะใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้า ตอนหลังนี้น้องเล็กรับหน้าที่เป็นคนหุงข้าวเป็นประจำ เมื่อคุณแม่อยากให้ลูกสาวรู้จักการครัว จึงไปปรึกษาคุณป้าจ้อย ซึ่งรู้วิธีการทำอาหารคาวหวานแทบทุกประเทศอย่างช่ำชอง เอาสิจ๊ะ ฉันจะได้หัดหลานสาวฉัน ไอ้ลูกเรามันก็ผู้ชายหมด เลยไม่ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ ฉะนั้นในวันหยุดพี่ไก่แก้วและน้องเล็ก จึงไปเรียนทำขนม ป้าจ้อยได้ถามเด็กๆก่อนแล้วว่าอยากรับประทานอะไร เสียงประชามติบอกว่า รับประทานขนมแป้งสิบ ป้าจ้อยก็ยอมทั้งๆที่แป้งสิบไม่ใช่ของง่ายสำหรับผู้เริ่มเรียนเลย ครัวของป้าจ้อยออกจะกว้างขวางกว่าครัวบ้านแก้วมาก มีเครื่องครัวสมัยใหม่ และมีโต๊ะสำหรับนั่งรับประทานข้าวได้ด้วย พวกเด็กๆนั่งล้อมวงรอบโต๊ะ เมื่อจะทำแป้งสิบต้องทำไส้เสียก่อน ใส่หอมสับและถั่วลิสงป่นนิดหน่อย
เพื่อนๆครับ ตอนนี้ครับเราก็อยู่บนชั้นสามครับ ซึ่งชั้นสามนี้ก็จะมีเด็กๆครับมากมายเป็นพิเศษเลยครับ เพราะว่าตรงบริเวณนี้จะมีอินเทอร์เน็ตมากมายครับให้กับเด็กๆที่ชอบเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยให้ใช้ครับ และมุมนี้ครับก็จะมีหนังสือการ์ตูนครับมากมายเลยครับ น่ารักมากๆเลยครับ ตอนนี้ครับเราก็อยู่กับเพื่อนๆครับที่รักการอ่านสองคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับกำลังอ่านหนังสือเรื่องอะไรอยู่ครับ
ไม่ยากแค่อยากกล้าแสดงออกค่ะ
อืม
ค่ะ ดูแลผมอย่างมืออาชีพค่ะ
ทำไมถึงชอบอ่านหนังสือแนวนี้ครับ
เพราะว่า
ก็หนังสือการ์ตูนออกแนวสดใสสนุกดี
อืมครับ
ทำให้เราจินตนาการเยอะขึ้น
อืมแล้วการอ่านเนี่ยมันมีประโยชน์และให้อะไรแก่เราบ้างครับ
ความรู้ค่ะ
อืม